ปฏิบัติธรรมกรรมฐาน กรรมฐานแปลว่าที่ตั้งแห่งการงาน ขั้นกรรมฐานเราจะต้องหลับตาภาวนาอย่างเดียวที่จริงก็ไม่ใช่นะโยม ที่ตั้งแห่งการงานหรือที่ตั้งแห่งความเพียร จะต้องมีหลักชัดเจนแน่นอน ในทางพระพุทธศาสนาท่านกล่าวไว้สองอย่าง กรรมฐานนั้นคือ ข้อแรกก็คือ สมถกรรมฐานกับข้อสองวิปัสสนากรรมฐาน พี่น้องที่มาวันนี้ก็ถือว่าเป็นเบื้องต้น ในสมถกรรมฐาน เป็นอุบายทำความ คือ นะให้ความให้เป็นจิตเป็นสมาธิเท่านั้น กรรมฐานนะให้จิตเป็นสมาธิเบื้องต้น ทำได้ทุกคน เมื่อจิตเป็นสมาธิแล้ว การจะประกอบสัมมาอาชีพมีสติอยู่ในนั้น การความเป็นอยู่ นะท่านถึงเกิดเป็นธรรมอุปกรมาสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว ก็จะเกิดเบื้องต้น สมถะเป็นอุบายทำให้เกิดความจิตนะจิตสงบ เมื่อจิตสงบแล้วการงานทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น จะเป็นประโยชน์เกื้อกูลเหมือนกับพี่น้องได้ทำอยู่ณเวลานี้ จึงขอขอบคุณขออนุโมทนา แล้วในประการที่สองคือวิปัสสนากรรมฐานนั้นพี่น้องเฮ็ดได้บ่มี ครั้งพุทธกาลก็ยังมีเป็นอเสขบุคคลเกิดขึ้น นะเป็นโยมนี่ล่ะ คือนางวิสาขาจังสันมานี่ นางงามป่านางวิสาขาเบิดนั่นล่ะอนาถบิณฑิกเศรษฐี นางมานี่เป็น นะครั้งพุทธกาลมี เพราะฉะนั้นในวิปัสสนากรรมฐาน เป็นอุบายทำให้ปัญญาเกิดขึ้นอะไร เพิ่นบ่ได้ไป อัตนา นาโจทยัตฐานัง คือสำเนียกตนเอง พี่น้องมาเมื่อนี้เข้าใจกัน ส่วนมากเราไปดู นะสิ่งแวดล้อมของเราทั้งหมด ไม่ได้มองที่ตนเอง นะก็ไปโทษ สิ่งอื่นต่างๆเกิดขึ้น แต่ถ้าเข้าสู่ในส่วนที่เป็นวิปัสสนาที่ พระคุณเจ้าทำอยู่ณเวลานี้ ความเป็นแบบอย่าง ได้พิจารณาตนเอง นะเข้าสู่ความเป็นธรรมชาติธรรมดา ร่างกายของเราเกิดขึ้นมาอย่าง มีแต่ทำคุณงามความดีกลับไว้ให้นี่ นี่ถึงว่าเกิดขึ้นได้ นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำคันบอกเพิ่นว่าอย่าเว้าโดนหลายเด้อขน้อยว่าซั่น
นี่ก็บรรยากาศเนาะคนก็เริ่มหลายแล้วเนาะจ้ะ
ไม่ออกกาถือว่ามื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายเนาะ
พี่น้องเขาก็
ขอถวายความเคารพ
ชุมนุมกันเนาะ มื้อสุดท้ายแล้วเนาะจ้ะ
ท่านพระครูปิยะธรรมพินิจ
จั่งใดก็ให้ได้บุญนำกันคือเก่าแล้วเนาะจ้ะเว้าดุๆเนาะค่อยได้บุญนำกันเด้อจ้า
ผู้ที่จะมาแสดงธรรม ก็เคย
มาเพิ่นก็มาแต่มาบูชาเนาะ
ให้เห็นว่า เมื่อไม่ตกอยู่ใต้อำนาจของความทะยานอยากแล้ว
ผู้ใดเบิ่งก็ให้ได้บุญได้ กุศลนำกันหลายๆเด้อจ้า
ก็จะหาความสุข
ก็เป็นมื้อสุดท้ายแล้วเนาะ
เพราะความหลงให้ตื่นขึ้น
ที่เอามาเฮ็ดบุญเนาะจ้า
รวมทั้งเตือนให้ผู้ที่หกล้ม
เอามาเขาก็มากวดตะซะก่อนซอยก่อน
พลาดพลั้ง ให้ลุกขึ้นแก้ไข
ก็เป็นมื้อสุดท้ายเนาะจ้ะ
ความผิดพลาดที่แล้วมา
ที่พระเพิ่นออกจากกรรมฐานหรือบอกว่าอิหยังก็ นิโรธสมาบัติเนาะจ้ะ
จดนะหลายๆคนก็ได้เพราะว่ามีญาติโยมมาหลายอยู่มาหลายคนก็ ผู้เฒ่าผู้แก่ลูกๆหลานๆเนาะส่วนมากก็มี ญาติโยมที่ได้มาเป็นประจำทุกมื้อแต่นอก
เพราะว่าสอนสังขารแล้ว ก็ได้จะได้ออกอภานแล้วก็ พอไม่ออกกินข้าวก็แต่งเครื่องแต่งของเฮาอันใดบ่ครบบ่พอเนาะหรือว่าเครื่องที่มาบูชาเฮาครบแล้วบ่หรือบ่พอก็
แต่ก็คณะกรรมการก็รอรับอยู่
นี่คนหลาย
กับญาติโยมที่จะมาบูชากันเทศน์ แถวซุ้มสร้างนี่ ก็เป็นตำบลใหญ่ๆนี่ก็ยังบ่สู่อยู่นี่แม่เงือดหลาย แต่ว่าอยู่นี่ก็ 2-3 บ้านเท่านั้นเองที่นอกนั้นก็นิดๆหน่อยๆนี่แสดงว่าคนหลายบ้านหลายแสดงว่าบ้านหนึ่งมา2 คนหรือ3 คนเนาะ บางคนมาทำบุญกัน บ่แม่นมาทำคนเดียวก็มา
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สา ปาริสุทธัง อาสาวะขยวหังโหตุ
หลวงพ่อเพราะว่า ป่านหลวงพ่อว่าหนาวดิอยู่นี่ ทุกนำ ก่อนเสาจังมาเหนียวเห็นแรง ทุกบ่มีคนแพงจึงดุงมาหาพวกเจ้า ครูบานี่เป็นคนทุกข์มาขอมนเป็นคนจนมาขอเพิง ขอเพิงพวกเจ้าข้าวแขนซอยแขนบ่ได้อยู่บ่สนอกว่า อันว่างามงามดีว่าจ่าพวกเจ้ากะวาดคอง เทิงศีลธรรมเป็นเครื่องป้องแถมสัมบัติตืมงามซะแล้ว แต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้ล่วงแล้ว 2,566 พรรษา ปัจจุบันสมัยมกราคมมาศ สุรทินที่ 29 ระวิวาร พระพุทธศาสนายุกาลจำเดิม แต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค มีในอันพุทธบริษัท จะพึงกำหนดนับด้วยประการฉนี้ ท่านพระครูสุวรรณเจติยาธรหรือยาครูอันฮเวลาเพิ่นเป็นเจ้าคณะตำบล และพระเถรานุเถระทุกรูป ขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่ คณะเราท่านทั้งหลาย วันนี้ ก็ถือว่าได้มาพบกับพี่น้องของเราเป็นอีกวาระหนึ่ง ซึ่งเป็นมือสุดท้ายว่าสันเพิ่นว่า นาเกี่ยวกับตลอดระยะเวลาที่เราได้ บำเพ็ญกุศล นะในส่วนที่ เรียกว่าน้อมนำเอาได้มาพอกับพี่น้องตั้งแต่มือแรกละละ นะเข้าใจ นะในพระรัตนตรัยอันมีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะน้อมนำเข้าสู่จิตใจ นะเป็นอุบาสกอุบาสิกาชั้นนำรู้ นะในการเข้าใจ เกี่ยวกับความปฏิบัติต่างๆนานา นะตลอดระยะเวลา10กว่ามื้อเป็นว่าที่ยิ่ง10คืน นะ10คืนผ่านมาหนาววันนี้ก็มาพ่อพี่พ่อน้องอยู่ นะบ่คักป่านนี้ก็คือเก่าได้รับความร่วมไม้ร่วมมือเฮือนหนึ่งมาสองเฮือนสองมาสามเฮือนสามเพิ่นมาสี่เฮือนบ่มีดีๆเพิ่นบ่มากะยาเพิ่น สงขอตั้งสัจจะอธิษฐานอ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยอันมีคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ปัจจัย อำนวยอวยชัย นะให้เราท่านทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งขอคุณสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงพระปัญญาให้รุ่งเรืองแล้วได้ทรงเป็นฉัตรแก้วแห่งธรรม นำความเจริญสุขร่มเย็นเป็นสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลให้บังเกิดมีแด่ท่านพุทธบริษัททั้งหลาย และผู้มีศรัทธามั่นคงในพระรัตนตรัย นาตลอดกาลนานทุกคนทุกท่าน เทอญ
กัมมัง พุทธังอาโหสิ กายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสัมปปะปังธัมมังอโหสิ
ปัจเจกพุทโธ จะสังโฆนาโทตโรมามาเตโสตมัง
ภาเวนะ
มาโรกสังลาพันตุมาเมตตากรุ
เนาะก็ต้องย่านโรคโควิด เพิ่นแยกห่างกันประมาณ1 เมตรแต่มีแม่กันนะอนุโมทนานะกันเพียงค่อยตั้งแต่บุญมาทำบ่ทำกับบ่แม่นดอกตี ค่อยแต่บุญส่งให้มันสิได้ตอนใด คือกับเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็ย่อมเปิดไว้ เปิดตุ่มน้ำแล้วก็เพิ่นเตรียมเองไปเรื่อยๆ
ไม่เป็นไรค่ะ เป็นหยังบ่เป็นหยัง เอา ไม่เป็นไร
เอา ออกแม่ เดียวแม่ ใช่ดิ เดียวแม่ หนีบไว้มัน
ก็ถอยห่างๆเด็
ก็ได้แล้วบ่เชื่อ
บ่ไม่ยายพี่นะไม่ยาย ย่านแต่ถือเนี่ยพ่อ
อันระวังเบิด บังเอิญไปพูด
เอาทั้งองค์เลย
วัดโพไซมาเพิ่นบ่มา
สงสัยเพิ่นเอาพระมาหน่อยเพิ่นบ่มา
เออ เพิ่นกับมุสาคือกันเนาะ
บ่เบาเสียว
มีโอกาสได้ฝันแบบเนี้ยปู่
เป็นบุญของอันยาพ่อหั่นล่ะ
สาธุ
ใจแท้ แล้วของดี
หลายอยู่เลยยังพ่อประสบ เก็บสองเทื่อละอยู่ท้ายหมู่
มื้อนี้เพิ่นคือบ่ให้เพิ่นเนาะ
วันนี้เราก็ กินข้าวร่วมพากินปลาร่วมถ้วยนะจ้ะจ้าบัดนี้เราก็จิเมือกันแล้วเนาะจ้ะเจ้าก็เริ่มจิเมือละ ขอบคุณสุผู้สุคนหลายๆที่เขามารับชมรับฟังผู้สาวไทพวนนะจ้าให้ได้บุญนำกันหลายๆเด้อจ้า เมื่อบ้านจ้าไปเก็บขี้ยางนะบาดนี้